มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแมนแดนดินอันล้ำค่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จะจนจะรวยก็ต้องมวยอยู่ดี
เดี๋ยว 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 มันสาวเดียวนะ มันเป็นแหล่ แต่ว่าผมเฮ็ดดนตรีเผื่อไว้อยู่ เพราะว่ายามมาแหล่อีหลีมันบ่ลงคือไก่เด้ เพราะว่าเฮ็ดมาหลายคนปวดหัวเลย <laughs> เฮ็ดลงตัวเลย บ่ลงจักเทื่อ ไอ้
มีเสียงตัวนี้ว่าปากคอใหญ่เลย ที่เลย
จะจนจะรวยก็ต้องมวยอยู่ดี เกิดมาชาตินี้จงทำดีต่อไป พระองค์ท่านสอนให้ทุกคนทำใจ เกิดแก่เจ็บตายทุกคนต้องวายชนม์ ไม่ว่าจะจนหรือว่าจะรวย จะเป็นคนสวยหรือว่าเป็นเศรษฐี ตระกูลสูงต่ำถ้าไม่ทำความดีตายแล้วไปเมืองผี ไม่หนีพ้นความตาย ละจังว่าจาถึงบั้นนรกไฟมาไล่กัน เพิ่นนั้นปั้นให้เฮาอยู่ ผู้ใดใจโหดร้ายกระทำสร้างสิ่งบ่ดี
แหล่เสียงเสียงลง
ขุมนรกหม่องนี้คนทำชั่วจนมัวหมอง ยามเมื่อตายนั้นไว้ชนคนบาปหนาได้โฮองตกอบายภูมิแล้วสิให้ไผมาซอย บาปกระทำกรรมได้สร้างแม่นโฮอง แม่นเมื่อยตายกรรมเอ่ยเวรเอ่ยโอ้โอ้ ละนา มันยาวโพดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ มันสิมีหม้องเดี๋ยว
คนเรา
เอ้ยหม้องนี้น่าสิไปเลยเดี๋ยว ก็ได้อยู่หม้องนี้
ผู้ใดใจโหดร้ายก็ทำสร้างสิ่งบ่ดี
เอ้ย
ขุมนรก
ขุมนรก
ขุมนรกหม่องนี้คนทำชั่วจนมัวหมอง ต่อไปเรื่อย
ตรงนี้แหละมันสิ
แม่นแม่น
บ่
เออต่อไปเรื่อยมันจั่งสิพอดีเนาะ
แม่นไอ้มั่วหมองหมองมั่วหมองแล้วก็ต่อไปเลยว่าสิว่า
<coughs>
มั่วหมองยามเมื่ออิหยังซี้นะ
จ้ะ
ไปมีหาเรื่องมาเป็นผู้สอบ นั่นล่ะ ไปแซ่
เอาบังแลไหมเนาะ
จ้ะ
ปึ๊บมา
ส่งมาบอกว่า
และจังว่าจะถึงบ้านนรกไฟมาไล่กันเพิ่นนั่นปั้นให้เฮาอยู่ ผู้ใดใจโหดร้ายกระทำสร้างสิ่งบ่ดี ขุมนรกหม่องนี้คนทำชั่วจนม้วยมองยามเมื่อตายนั้นไว้ชนคนบาปหนาได้โหอง ตกอบายภูมิแล้วสิให้ไผมาซอย บาปกระทำกรรมได้สร้างแม่นโหองจนเมื่อยตายกรรมเอ่ยเวรเอ่ยโอ้ ละนา
เดี๋ยวว่าจะนั่ง
คนเราเกิดมาให้คิดสร้างส่วนบุญ ร่างกายเราสูญแต่จิตใจเรามี ตอนเป็นมนุษย์ให้คิดสร้างความดี เสริมบารมีเพื่อภพภูมิต่อไป ไม่ว่าชาตินี้ไม่ว่าชาติหน้า เราปรารถนาก่อนสิ้นลมหายใจ ปัญญาจงเกิดให้ลูกหลานทำไป
มันไกล
หึ เป็นหยังครับ
ปัญญาจงเกิดให้ลูกหลานทำไปจะเป็น
อิหยัง จะบ่คิดเลย
เราปรารถนาก่อนสิ้นลมหายใจ ปัญญาจงเกิด ลืมเนี่ย
อิหยังมันสิออก
มองนี่บ่
จ้า
มันสิออกหยังเนาะ 18นี่
มาเลย
ภูมิต่อไป ไม่ว่าชาตินี้ไม่ว่าชาติหน้า
แม่นอยู่บ่ โอ้ยมันก็เบิ่งเลยเขาคูณซื่อ
เราปรารถนาก่อนสิ้นลมหายใจ
35 ก็ข้อยบอกเจ้า แต่ข้อยบอกเจ้าอยู่ 35คือ
หึ
เอาไหมเอาไหม
เจ้า ข้อยก็แพง
เบิ่งเนื้อบ่ทันบ่
ก่อนสิ้นลมหายใจ
ข้อยบ่ คนเฮียน ข้อยบ่แม่นว่าสอง บ่แม่นบ่ว่า
ไม่ว่าชาตินี้ไม่ว่าชาติหน้า
โอ้ยต้อง 135บาท
เราปรารถนาก่อนสิ้นลมหายใจ ปัญญาจงเกิดให้ลูกหลานทำไป จะเป็นบุญใหญ่ทำคุณงามความดี
บ่รับ ไม่หลายหยังว่าบักเดียวเดียว
บาดนี้
ตัว
ร่างกายสูญสิ้นแล้วจิตใจมีที่เพิ่ง ถึงสวรรค์สั้นฟ้านิพพานได้กะพอสิ้น ให้เจ้าจำสิ้นสางภาวนาเอาไว้แน่ บาดหอดมือแท้แท้ผัดวางทิม
ซื้อวัน
ว่าเป้าได้กรรมเอ่ยเวนเอ่ยเอ่ย
ตอนเลข35อยู่มือ เลข10
เจ้าก็ตายไปจ้อยบ่เอาหยังไปจากอย่าง สิ่งต่างๆที่หาไว้บ่หอนหาบแก่คน
แม่อยู่
ตอนเฮาเป็นคนนี้ใจมีบุญกะใครแน่พอได้เอาไปอ้างโยมเจ้า ผู้ว่าการโอโอ โอละนอ โอโอ ละนา
เราจะรู้ว่าจะแพงของเราเนาะ
อืม
โอ้
ตกใจ บ่พากัน มันบ่มี
อ้าวมัน
ต่อเลยเนาะ
มีความหมายอยู่
โอ้ละนะคนเราเกิด คนเราเกิดมาจำต้องวายชน มนุษย์ทุกคนก่อนจะสิ้นลมหายใจ ใครเคยทำผิดให้รีบคิดทันใด หาที่อยู่อาศัยก่อนจะสายเกินการ พระคุณพ่อแม่เหนือฟ้าให้กำเนิด ลูกเอ๋ยจงเกิดปัญญาบารมีให้คิดเห็นบุญคุณ อย่าเป็นลูกทรพีตายแล้วไปเมืองผีตกกระทะทองแดง แม่น คนเราเกิดมา คนเราเกิดมาจำต้องวายชน มนุษย์ทุกคนก่อนจะสิ้นลมหายใจ ใครเคยทำผิดให้รีบคิดทันใด หาที่อยู่อาศัยก่อนจะสายเกินการ
เดี๋ยว ค่ะ ยาย
พระคุณพ่อแม่เหนือฟ้าให้กำเนิด
เดี๋ยวหาเบิ่งอยู่เด้อนั่นน่ะ เดี๋ยวโทรมาดู
ลูกเอ๋ยจงเกิดปัญญาบารมีให้คิดเห็นบุญคุณ
ฮัลโหลค่ะ
อย่าเป็นลูกทรพีตายแล้วไปเมืองผีตกกระทะทองแดง
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ
ห้อง
โอ้บัดนี้มันสิแหล่อีก
แม่นว่าเสียงห้องเอิ้นหาพ่อแม่ซอย
ไอ้มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไหนคะ
แม่นว่าเสียงห้องเอิ้นหาพ่อแม่ซอย
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
บุญบ่ทำกรรมนั้นสร้างเอาหยังอ้างแม่นจ้า โยมเพิ่นกะตัดสินให้ไปสูงหรือไปต่ำอย่าถลำเด้อพี่น้องจงจำไว้
ขึ้นร้านไปแล้วนะคะ
ให้ใส่ใจโอ้โอ้
มีอะไรที่ร้าน
โอ้โอ้โอ้ โอ้ คนเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดพรอันประเสริฐจงทำคุณงามความดีใครไม่มองเห็นว่าเราทำความดีแต่ยามตายเป็นผีฝ่ายบัญชีจะเลือกเอง
เดี๋ยวเด้อมันคือมีหม้องรวบคำหม้องอันนี้
อย่าถลำเด้อพี่น้อง
ไม่ค่ะ ขึ้นรถล้างรถหมดแล้วค่ะ ค่ะ ปวดปากไม่ไหวค่ะ
พรอันประเสริฐ
หรือว่ามันขึ้นผิด
ว่ามันคือหลายคำแท้จงทำคุณงามความดี
ประเสริฐ
พรอันประเสริฐจงทำจบ่เว้นวรรคเด้อครับจั่งสิร้องทัน
พรอันประเสริฐ พรอันประเสริฐทำคุณงามความดีก็ได้เนาะ
เดี๋ยว ติดต่อไปที่เลยค่ะ
แม่น
นะคะ
ทำคุณ
คือถ้าเว้นวรรคมันสิบ่
พรอันประเสริฐ ประเสริฐทำคุณ
ค่ะค่ะ
บ่ต้องเอาจง
พรอันประเสริฐจงพรอัน
ค่ะ
พรอันประเสริฐทำคุณงามความดีก็ได้บ่ต้องเอาจงใส่
ประเสริฐ
ค่ะค่ะ
พรอันประเสริฐทำคุณงามความดี
ค่ะ
แบบนั้นก็ได้ครับ
ใครไม่ ได้บ่
ได้ครับได้
นี่นะ คนเราเกิดมา
อ่ะ
หลาน
มาเลย
พอขึ้นรถหมด
คนเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดพรอันประเสริฐทำคุณงามความดี
มันต้องเสียหาย
ใครไม่มองเห็นว่าเราทำความดีแต่ยามตายเป็นผีฝ่ายบัญชีจะเลือกเอ
บ่ บ่ได้
ง
เสียเราจ่ายส่วนต่างที่มันขายฮอดตลาดมันขาดทุน
อืม
แต่บ่รู้ว่ามันเป็นเบอร์ผู้ใดก็เลยว่า
เวียนว่าย
กดบอกไปทางล่าง
คำถามบ่รู้จักแล้วตั่ว
ทำคุณงามความดี ใครไม่มองเห็นว่าเราทำความดีแต่ยามตายเป็นผีฝ่ายบัญชีจะเลือกเอง
พอบ่พอ 150 บาทคนละอะไร โอเคค่ะ มันสี่ค่ะ
ตายเพราะเรา
เริ่มสั่งปีใหม่ของมูลค่า39 บาท ขายบริการค่ะ สั่งเพื่อเราบ่ให้มันโทรมาเราเดี๋ยวเราบ่ให้มันโทรมาเราก็
ง่าย
ปิดได้นะคะ
จะรวยก็ต้องมวยอยู่ด
แต่ว่า
นี่
ีเกิดมาชาตินี้
ไม่ปิดกั้นเราบ่
วิธีการขายของออนไลน์
จงทำดีต่อไป
คิดจั่งใดให้มันเป็นตาแซ่บ
พระองค์ท่านสอนให้ทุกคนทำใจ
หมูยอ
เกิดแก่เจ็บตายทุกคนต้องไหว ไม่ว่าจะจน
มีเฟซ
หรือว่าจะรวย
เฮ็ด
จะเป็นคนสวยหรือว่าเป็นเศรษฐ
ขายของนั่นหมายความว่า หมู่น่ะคบบ่ได้ดอก แต่ซุมี ในออนไลน์สั่เฮาว่าซั่น
พระ
อร่อยมากเลยค่ะ กูบ่เชื่อดอก กูกินมาแล้ว งงว่ะ
ร้องดีอยู่เอาอีกเที่ยวหนึ่งบ่ครับ
จ้าจ้าอีกเที่ยวนึงก็ได้
ร้องดีอยู่ เพื่อความชัวร์ <laughs>
อืม
จั่งบ่ได้มาแก้ใหม่อีก
ไม่ตั้งกล้องให้ อยากได้ยิน อยากได้ยิน
จะจนจะรวยก็ต้องมวยอยู่ดี เกิดมาชาตินี้จงทำดีต่อไป พระองค์ท่านสอนให้ทุกคนทำใจ เกิดแก่เก็บตายทุกคนต้องวายชน ไม่ว่าจะจนหรือว่าจะรวย จะเป็นคนสวยหรือว่าเป็นเศรษฐี ตระกูลสูงต่ำถ้าไม่ทำความดี ตายแล้วไปเมืองผีไม่หนีพ้นความตาย
450เป็นเลขอะไรคะ
บ่ปิดบ่ค่อย น้องไปมันสิปิดเอง
ละจังว่าจาถึงบันนรกไฟมาไล่กันเพิ่นนั่นปั้นให้เฮาอยู่ ผู้ใดใจโหดหลายกระทำสร้างสิ่งบ่ดี ขุมนรกหม่องนี้ คนทำชั่วจนมัวหมองยามเมื่อตายนั้นไว้ชน คนบาปหนาได้โหอง ตกอบายภูมิแล้ว สิให้ไผมาซอย บาปกระทำกรรมใดสร้างแม่นโหองจนเมื่อยตายกรรมเอ่ยเวรเอ่ย ละนา คนเราเกิดมาให้คิดสร้างส่วนบุญ ร่างกายเราสูญแต่จิตใจเรามี ตอนเป็นมนุษย์ให้คิดสร้างความดี เสริมบารมีเพื่อภพภูมิต่อไป ไม่ว่าชาตินี้ไม่ว่าชาติหน้า เราปรารถนาก่อนสิ้นลมหายใจ ปัญญาจงเกิดให้ลูกหลานทำไป จะเป็นบุญใหญ่ทำคุณงามความดี
มันสูงอย่าง
บัดนี้ ร่างกายสูญสิ้นแล้วจิตใจมีที่เพิ่ง
ไปที่
ถึงสวรรค์ชั้นฟ้านิพพานได้ก็เพราะศีล ให้เจ้าจำศีลสร้างภาวนาเอาไว้แน่บาดฮอดมื้อแท้ๆผัดวางทิม ว่าเป่าได้กรรมเอ่ยเวรเอ่ยเอ่ย
เสียงเพื่อนเลย
โอ้ยบิดแห้งเลย
เจ้าก็ตายไปจ้อย
มีอย่างไร
เมาร้องให้บิดแห้ง
ไป
PGM ของไม่ไปตรวจเวลา
เจ้าก็ตายไปจ้อยบ่
เออ แม่นแล้วครับ
ถูกบ่
ถูกครับ
น่ะ
น้องแมว
เจ้าก็ตายไปจ้อยบ่เอาหยังไปจักอย่าง สิ่งต่างๆที่หาไว้บ่ฮ้อนหาบแก่คน ตอนเฮาเป็นคนนี้ใจมีบุญกะใครแน่พอได้เอาไปอ้างโอ้ยยมเจ้า ผู้ว่าการโอละนอโอโอโอ ยเออ ละนา ต่อเลยนะเนี่ย คนเราเกิดมาจำต้อง
กลองลงแล้วครับหม้องนี้
คนเราเกิดมาจำต้องวายชนมนุษย์ทุกคนก่อนจะสิ้นลมหายใจใครเคยทำผิดให้รีบคิดทันใดหาที่อยู่อาศัยก่อนจะสายเกินการพระคุณพ่อแม่เหนือฟ้าให้กำเนิดลูกเอ๋ยจงเกิดปัญญาบารมีให้คิดเห็นบุญคุณอย่าเป็นลูกทรพีตายแล้วไปเมืองผีตกกระทะทองแดง แม่นว่าเสียงฮ้องเอิ้นหาพ่อแม่ซอย บุญบ่ทำกรรมนั้นสร้างเอาหยังอ้างแม่นจ้าโยม เพิ่นกะตัดสินให้ไปสูงหรือไปต่ำอย่าถลำเด้อพี่น้องจงจำไว้ ให้คิดเอา โอโอ โอละนอ โอโอโอ คนเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดพรอันประเสริฐทำคุณงามความดี ใครไม่มองเห็นว่าเราทำความดีแต่ยามตายเป็นผีฝ่ายบัญชีจะเลือกเอง
บ่ได้ซ้ำ
ผมบ่ได้เงินเจ้า
ตื้อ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 โอเค ตื้อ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  ตื้อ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 
มันคือสิเก่าๆกับ00เนาะ ลุงว่าเนาะ
อืมแจ้งที่
9900บ่คงเลย
บ่
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณมหาราชิกาท้าวพยม
เออที่ร้านเขา ไปรับเบอร์ นี่หมู่บ้านเนาะ
อืม
ตัดแค่ไปเลย เด็กมีแต่บาทเนาะ
อืม
เด็กคุยเก่า
ให้น้ำกัน <laughs> ให้น้ำยกหนึ่งกัน
บ่ มีหา
ต้องอะไรโอ้ ถ้าได้ขนาดนี้เนี่ย
หน้าเหี่ยนๆเนาะ
สบายแล้วเนี่ย
เออ หน้าเหี่ยนๆ ฉันบ่แต่งฉันบ่ต้องไปซื้อ
อือส่งกันน้ำงานมากเลย
สวยบ่ค่อยแต่ง มันอยากยอมรับได้เลย ได้หลาย
มาตั้งแต่ของใครยังจมเนาะ
มีไทยก็บ่งามเนาะ
อันนี้เพลงยากเพลงสุดท้ายมันบ่บัดนี้
ก็ยังงามเนาะคุณก็ได้ไปแย่มาแล้ว
บัดนี้มันลำถวาย
มันก็สีขาวก็
หลายว่ะ
ไม่ได้นะมันจะหา
ที่
เขียนบ่ได้หา
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ
สิบ่มีเด้
เอาเยือนมันบ่อาจารย์
เพิ่ม
การแล้วแต่ตามสะดวกแล้วผมสิตัดเอา
เฮ็ดนี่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  มี มี อืมสูง เรื่องนี้ เพราะว่าต้องใส่เสื้อแขนลงมาแบบ
มันจั่งสิดึงได้
อืม คันเราแบบโชว์พุง
ลงหม้องไหนบุนี่
สิแขนไป มันมีแต่คนมีแต่ลม
มาให้ว่าต้องสโลว์กลองก่อนแม่นบ่
เอ๊ะ เดี๋ยวเด้อ อีบิ
มีเว้าแล้วมีเกริ่น
ไอ้วันมัดผมอีก
แต่งหน้าเนี่ยมันก็บ่ได้
บ่โดนเด้
บ่โดนแม่นบ่ ขึ้นเลยแม่นบ่
ขึ้นเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดกลองลงให้ครับ
หนัง
มหาเทพ
แม่น เอาเลย <laughs>